นี่ครับวันนี้ก็ได้กินกาแฟฝีมืออาจารย์นะครับ วันนี้
ครับผม
หอมมากเลยครับ กาแฟสดนะครับวันนี้
กาแฟสดนะครับพี่น้องไม่สดนี่
นี่ครับ
ไม่สดนี่ไม่เอาตังค์ครับ
สวัสดีอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบต่อนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ก็ออกมากับอาจารย์ใหญ่เช่นเคยครับผม อาจารย์ครับ วันนี้ ดีครับผม
สวัสดีครับผม
<laughs> วันนี้ก็ออกไม้นะครับ ที่เดิมนะครับผม มีอาจารย์ใหญ่คลองสามมาด้วยนะครับผม อาจารย์ใหญ่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดี
<laughs> วันนี้ก็อาจารย์ใหญ่มาเล่นด้วยนะครับผม
เป็นต่อรถ ใช่ครับวันนี้เอามาเล่นสักสองชั่วโมงครับ
<laughs>
เดี๋ยวสามโมงก็เข้าบ้านเหมือนเดิม
ครับผม
วันนี้เอากับ ไอ้ เพชรสยามกับรถไอ้ ชานตรงมาครับวันนี้ มาเทสหน่อยเดี๋ยวไล่ป่าก่อนไหม เดี๋ยวไปเมืองกาญไม่ขัน
โอ้อาจารย์จะออกไกลครับ
เมืองกาญว่าจะไปงานแข่งเมืองกาญ สิ้นเดือน
นี่ครับ
ไปกับทีมงานช่างแขกครับ ก็เอาสวามาด้วย
<laughs> วันนี้ก็อาจารย์ใหญ่ก็เอานกชวามาด้วยนะครับ
สวาใส่
นี่ใส่ตรงนี้เลยครับผม
ได้ไปดูครับ
อาจารย์ใหญ่ก็ใส่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ก็มาใกล้แล้วนะครับผม
ดึงอยู่ครับดึงอยู่ผมดึงอยู่แต่
กำลังดึงอยู่
ไม่รู้จะ จะจะยังไง ใส่ตอนแรกเหมือนตีตีตะไลมาเลยนะตีบนมาเลยนะ แต่มาปุ๊บ ไม่รู้ยังไงเนี่ย
ยังดุเลย
เออ
มาตอนแรกเนาะ วันนี้
เนี่ย ขันอยู่สามความ
นี่ครับ
ยืมมาจากไหนมาจากสายไฟ แล้วก็ตีเข้าพุ่มเลย ตีเข้าพุ่มก็ไปยึดนั่นนะครับ อยู่ต้นสูงต้นเดียวนะกลางนั่นนะ กลางสวนนะผมว่าจะไปใส่กลางสวนเลยแต่ดูแล้วต้นนั้นมันไม่มีที่ใส่มันสูงเกิน
วันนี้ผมก็เอา ที่อาจารย์แบ่งมานะครับผม เจ้าเจ้าเพชรพินทองครับโอ้โห
เพชรพินทองเพชรพินทอง
แล้วก็เจ้ารถถังนะครับผม เรียกผิดซะแล้ว <laughs> อันนี้ <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวไล่ลงไปข้างล่างก่อนก็ได้เดี๋ยวผมตามไปสักสิบนาทีกัน
ครับ ครับผม
ว่าจะเอาเสียงใหญ่กัน
ครับ
ไม่รู้จะได้เสียงใหญ่หรือเสียงเล็กเลยใจแห้วแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวติดตามดูนะครับผม ว่าจะหมานหรือไม่หมานครับผม ตอนนี้ผมก็จะเอาขึ้นต้นนี้เลยครับผม ต้นกระถินนะครับผม วันนี้ก็ดีใจมากเลยครับผม อาจารย์มาเล่นด้วยนะครับผม จะมาแวะ มาโตด้วยนะครับผม วันนี้ก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็ นกที่แกแบ่งมาให้ด้วยครับผม ก็ขันดีมากเลยครับผม แต่ใส่ ไม้ได้ครับหมานครับผมได้ของดีสองตัวเลยครับผมเสียงใหญ่ครับ ตอนนี้ก็ ผมจะขึ้นแล้วนะครับผมขึ้นใส่ก่อนครับผม นี่ครับใส่ต้นนี้เลยครับผม อ่ายังไงก็เดี๋ยวผมขอขึ้นก่อนนะครับผม ตอนนี้ผมก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นเลยครับผม ดำๆนั่นเลยครับผม อาจารย์ใหญ่ก็เอาชวาใส่นี่ครับตรงนี้ครับผม ตอนนี้ก็ เดินแกเดินไปใส่แล้วนะครับ นกเขาใหญ่ฝั่งนู้นครับผม ตอนนี้ก็ อาจารย์หน่องก็ใส่ต้นนู้นเลยครับผมไกลๆนู้นเลยครับผม เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าจะมาหรือไม่มาครับผม หลังจากไม้แรกนะครับผมเสียงใหญ่เข้านะครับผม โดดไปโดดมาแต่ไม่เหยียบนะครับผม เลย พากันเอาลงแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ใส่ต้นนี้นะครับผมต้นเดิม ที่เคยได้เสียงใหญ่นะครับผมตอนนี้ผมมาลองดูใหม่ครับผม ตอนนี้อาจารย์ก็ใส่อยู่ตรงนั้นเลยครับผม นี่ครับ ร้องแล้วนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูนะครับผมว่าจะมีนกป่าหรือเปล่าครับผม นี่ครับกำลังขันอยู่เลยครับผม เดี๋ยวค่อยดูนะครับผม นี่ครับวันนี้ก็ได้กินกาแฟฝีมืออาจารย์นะครับวันนี้
ครับผม
หอมมากเลยครับ กาแฟสดนะครับวันนี้
กาแฟสดนะครับพี่น้องไม่สดนี่
นี่ครับ
ไม่สดนี่ไม่เอาตังค์ครับ
<laughs> โอ้ นี่ครับสุดยอดเลยครับผม
เอาครับเชิญครับ เชิญครับเชิญครับ
นี่อาจารย์ปรุงให้แล้วครับผมเรียบร้อยครับผม
อ่า
นี่ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ลองชิมดูครับลองชิมดู
นี่ครับผม ชิมด้วยกันนะครับผมอาจารย์ทุกท่านครับ
อ่า ที่ชงก็หาเอาเองนะครับ
นี่
ที่ชงยอดได้ยอดได้
ความสุขนะครับ
แต่สูตรต่อนกมีหนึ่งเดียวในลำลูกกาครับผม
อืม ไม่ว่า
นี่ครับผู้คิดค้นสูตรครับ
หวานบ้างขมบ้าง
คูแล้วนะครับผม
จานใหญ่ครับผม
สูตรไม่ สูตรไม่มาตรฐานครับ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับ
โดดแล้วนะครับผมของอาจารย์ นี่ครับกินด้วยลุ้นด้วยนะครับผมนี่ครับ ติดตามชมดูนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้นกน่าจะลุ้น ทั้งลุ้นจะเวลาจะเข้าบ้าน
<laughs> โอ้
วันนี้ก็ได้สนุกกันครับผมได้มา
ตอนนี้ก็อาจารย์ก็จะกลับแล้วครับผม
กินกาแฟสูตร ต่อนกครับ โอ้สุดยอดมากครับ
ตอนนี้ก็
วันเสาร์
โดนหมายเรียกกลับครับผม
วันเสาร์ถ้าได้ยาวหน่อยวันอาทิตย์ช่วงนี้ออกนานยาวไม่ได้
เสียดายมากเลยครับผม
ต้องไปส่งลูกก่อน
ตอนนี้
ครับผม อ่ะ ไงก็ค่อยเจอกันวันหลังนะจารย์เนาะ
ครับผมเป็นไงครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เจอกันใหม่ครับผม
ครับ
คลิปหน้าคลิปหน้า
ครับ
โอ้เสียดายมากเลย
เนี่ย
นี่ผม
ตอนนี้ก็เข้าแล้วนะครับผม นี่ครับ กำลังเรียกอยู่ครับ นกป่าเข้าเจ้าเพชรปิ่นทองแล้วนะครับผม แต่ไม่เห็นโดดเลยครับผมกำลังเรียกอยู่ครับผม เข้าได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ นี่ครับบินมาแล้วก็เกาะบนหลังคานี้เลยครับผมแล้วก็เข้าเลยครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่เจอตัวเลยครับผม ไม่เห็นโดดเลย เอายังไงค่อยดูนะครับผมว่าจะหมานหรือเปล่า ตอนนี้ก็ไม้ที่สองแล้วนะครับผม เข้า ตั้งนานแล้วครับไม่เหยียบครับผม ตอนนี้ผมก็ไล่ออกแล้ว เดี๋ยวผมทำการเอาลงก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันไม้ต่อไปครับผม ตอนนี้ผมก็ทำการใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ เป็นไม้ที่สามแล้วนะครับผม นี่ครับ ใส่ต้นนี้เลยครับผม หมาเยอะมากเลยครับผม โอ้ย เต็มเลยครับอยู่ข้างในนู่นเป็นฝูงเลย สายแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ตอนเที่ยงแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะร้องหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยติดตามชมดูนะครับผมว่าจะร้องหรือไม่ร้องครับผม ตอนนี้เข้าแล้วนะครับผม นี่ครับผมต้นนี้เลยครับผม ผมใส่ต้นหนานะครับตอนนี้ผมมองไม่เห็นเลยครับผม มันบินเข้าไปแล้วครับผม ยังไงก็ค่อยลุ้นนะครับว่าจะหมานหรือไม่หมานครับผมตอนนี้ก็เข้าไปแล้ว นี่ครับไม้ที่ผมใส่ครับผม นี่ อ้าวเดี๋ยวค่อยลุ้นนะครับผม ตอนนี้ผมก็เอาลงแล้วนะครับผม มันไม่เข้าเลยครับผม นี่ครับ ใส่ต้นนี้เลยครับผม อาจารย์ก็เอาลงแล้วนะครับผมอาจารย์น่าจะถูกอยู่ครับผมตอนนี้ผมก็จะเอาลงแล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับใส่นี่เลยครับ นี่ครับ ไงผมก็เอาลงก่อนนะครับผม วันนี้ผมก็เอาลงแล้วนะครับผม นี่ครับใส่ต้นนู้นอาจารย์ใส่ต้นนี้เลยครับผม วันนี้ก็ไม้สุดท้ายแล้วครับผม บ่ายโมงกว่าแล้วครับผมวันนี้ วันนี้ก็แห้วครับ ผมกับอาจารย์ก็น่าจะกลับแล้วครับผม
เหนียวครับผมเหนียวจริงๆยอมครับผมวันนี้ยอมครับวันนี้กินแห้วครับ
โอ้ยเหนียว <laughs>
เป็นไรครับผม มีเฮลมีหมันเป็นเรื่องธรรมดาครับ
ยังไงก็ ฝากติดตามกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อทำ คลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ผมกับอาจารย์ใหญ่ก็น่าจะกลับแล้วครับผมอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมก็ขอสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เฮลนะครับผม